จักรวาลคืออะไรใช่ไหมคะ จักรวาลคือเจ้าของพลังงาน คือเจ้าของอ่าเวทมนต์ คือเจ้าของเวทมนต์ที่อยู่เบื้องหลัง กฎแรงดึงดูด หรือว่ากฎจักรวาล หรือว่าจิตเนรมิตนะคะ เป็นพลังงานที่กักเก็บอยู่ภายใน เป็นพลังงานที่กักเก็บอยู่ภายใน ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าอยู่ภายในที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีขีดจำกัด ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้บนโลกใบนี้ค่ะ ทุกสิ่งเป็นพลังงานใช่ไหมคะ จักรวาลหรือจิตควอนตัม ควอนตัมฟิสิกส์ก็เช่นเดียวกันก็คือพลังงาน คนเราเกิดจากพลังงาน ไฟฟ้าเกิดจากพลังงาน สิ่งของเกิดจากพลังงานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ หรือว่าควอนตัมฟิสิกส์ใช่ไหมคะ เราต้องรู้จักคำว่าจักรวาลก่อน บางคนจะคิดว่าจักรวาลกว้างใหญ่ เราไม่รู้ว่าเราจะอ่ามีจุดมุ่งหวังอยู่ตรงไหน เพราะว่ากว้างมากนะคะ จริงๆแล้วจักรวาลที่โค้ชจะบอกมันก็คือจักรวาลที่อุดมสมบูรณ์ จักรวาลที่อยู่ภายในตัวของเรานั่นเองนะคะ กฎแรงดึงดูดนะคะ เขาจะมีกฎของเขาอยู่แค่ว่า สิ่งที่เหมือนเหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน อันนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ คลื่นความถี่สูงย่อมดึงดูดคลื่นความถี่สูงเข้าหาตัว เหมือนกันค่ะ คลื่นความถี่ต่ำก็ย่อมที่จะดึงดูดคลื่นความถี่ต่ำเข้าหาตัวเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนว่าพลังงานที่เท่าเท่ากัน จะดึงดูดเข้าหากัน ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากเลยกับใครบางคนที่กำลังเริ่มที่จะเรียนรู้ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เรารู้เช่นนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเรามารู้อีกว่าความคิด ความคิดของเรา เป็นคลื่นความถี่เป็นพลังงานเหมือนกัน เมื่อเราคิดสิ่งใด ซ้ำๆสิ่งนั้นย่อมเกิด บนโลกความจริงนะคะ เมื่อเรารู้แล้วอะค่ะว่าสิ่งที่เราคิดซ้ำๆย้ำๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่อง ไหนนะคะเพราะว่าความคิดของเราเป็นพลังงาน เมื่อเราอยากจะได้พลังงานด้านดี มี vibration ที่ดีนะคะ มี high vibration ใช่ไหมคะ ไม่ low vibration นะคะ คือ high vibration ก็คือ high vibration ก็คือ การที่มีความคิดด้านบวก นะคะการที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลไวก็คือเราต้องมีความคิดด้านบวกเท่านั้นค่ะ เมื่อไหร่ที่เราปรับความคิดของเราไปด้าน low มัน ก็คือตอนนั้นตอนนั้นคือเราปล่อยคลื่นพลังงานต่ำนั่นเองค่ะ ความคิดด้าน high เป็นพลังงาน ความถี่ด้านสูงใช่ไหมคะ high ก็คือด้านต่ำเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูด ให้เรามีความคิดด้านบวก เยอะๆมีความคิดด้านบวกตลอดทั้งวัน พลังงานด้านความคิดของเราอะค่ะคือเราปล่อยความคิดพลังงานด้านบวกออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสิ่งที่เราปล่อยออกไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะ อ่ากลับมาหาเรา และเกิด ความเป็นจริงขึ้นมานั่นเองค่ะ และนี่คือกฎแรงดึงดูดนะคะคือ คุณคิดอะไรคุณจะได้อันนั้นก็คือเมื่อเราสร้างพลังงานด้านบวก และเราใช้ความคิดของเราเปลี่ยนให้มันเป็นความจริงนั่นเองค่ะ